แท็บ member ของเราในเดือนนี้ผมขอขอบคุณ คุณพจน์พิสนภู คุณลาซีฟซี คุณสกายเลดคุณชานานันท์คุณสาสินิพา คุณดาร์คโฮไลซอน คุณเลสเดนอีวิลสถานสายความชั่วร้าย คุณแวมไพร์เอ็กคุณปกป้อง คุณสิทธิโชค และคุณแบ็คแคสไลเดอร์มากที่สนับสนุนเราเดือนนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผมกลับมากันอีกแล้วกับ VFT by TRAP Channel ครับ วันนี้เรามาเล่น Shadow Paladin อีกแล้วอีกครั้งหนึ่งเนาะเจอกับ Gold Paladin ครับนะก็ต้องบอกกันว่าเดี๋ยวเราอาจจะได้เจอกับ Vanguard Zero กันยาวๆนะครับนะช่วงนี้ก็ขอนั่งทำก่อน โอเคมาครับ เปิดมาเราเปลี่ยนหนึ่งเปลี่ยนสองใบครับผมอ่าโอเคนะก็อาจจะได้เจอ Vanguard Zero ในการเล่นกันเยอะขึ้นนะครับคอนเทนต์ Vanguard Zero อาจจะเยอะขึ้นเพราะการ์ดจริงไม่ยอมออกให้เราสักทีแล้วก็การ์ดจริงๆ เรายังอยู่ในช่วงถ่ายทำกันไม่ได้นะครับ ยังไม่ได้เจอกับพวกแอดมินด้วยกัน ยังไงก็อาจจะเป็น Vanguard Zero ไปเรื่อยๆก่อน วันนี้เรามาเจอโกครับ โกเริ่มก่อนเป็นโกสาย Liberator ครับผมแต่อัศวินสีทองกับอัศวินสีดำสู้กัน ride ครับอืม ride เป็นแบ็กวิงครับ เหตุผลในการ ride แบ็กวิงนะครับผมก็คือมันไม่มีประโยชน์แล้วครับ ถ้ามันไม่อยู่ในกองนะครับ ตีไปเลยครับ ได้ฮิวครับเปรโด dam แรกล่วงครับเป็นฟาลอนเข้า turn ฝั่งตรงข้ามนะครับฝั่งข้าม ride มาเป็นบัสเตอร์เบดลิเบเรเตอร์นะครับ boost ได้บาร์กาวครับยังไงก็ฮิตแหละบาร์กาวครับเปิดสาม call ครับหนึ่งตัวในสภาพ rest นะครับผมจะ call ตัวอะไร call เป็นตัว boost นะครับโอเคทีนี้เราก็ ride บ้าง ride เป็นบัตเตอร์ดาร์กเหมือนกันครับอ่าแล้วก็อีกตัวหนึ่งขอลงเป็นมานาไปแล้วกันนะครับมานาใช้ skill ครับผมอ่าถ้า van ติดรีเวนเจอร์นะครับเปิดหนึ่งตัว call อืมขอ call เป็นตัวตัวนี้แล้วกันโอเคเปลี่ยนไหมไม่เปลี่ยนนะครับตรงนี้ battle เลยสิบห้าครับ vanguard แล้วก็สิบสี่ครับ vanguard heal ครับเรา heal ไม่ได้อีกแล้วช่างมันนะครับโอเคฝั่งตรงข้ามสาม dam ครับเราหนึ่ง dam Gold Paladin แอบเล่นยากนิดนึงนะมันเติมมือไวนะครับพอสมควร ride มาครับเป็นกรามอนะครับก็ turn แรกที่กรามอลงเนี่ยก็จะแจก protect ให้ทุกตัวนะครับแจกทุกตัวที่ติด Liberator นะ battle เลยครับลงตู้เย็นเพิ่มมาตัวหนึ่งแล้ว battle เลย กามอตีครับ เก็บตู้เย็นแน่นอนนะครับนะอย่างตามสไตล์โกพาดินครับ เก็บ trigger ไว้ก่อน เราออก critical ครับ โอเค เข้า turn เรานะครับ ride เป็นดึงไม่ขึ้น ride เป็นมอเดตครับ เหมือนเดิมครับ เรายังเล่นในส่วนเทคนิคเดิมอยู่ จริงๆตัวเล่นเราอ่ะสามารถกดเขาขึ้นไปได้ในระดับหนึ่ง ตอนนี้ลงไปก็ยิงไม่ได้ อย่างนั้นโลลงไปอย่างนี้ อ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ โอเค เราจะลงเป็นงี้ไว้ก่อนนะครับ เอา van ตีครับ เรางกครับอยากจั่ว พี จี พี จี โอ้ พี จี สองใบเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราได้คนกอง โอเค ฟารอน อ่ะ เราเข้าด้วยบาร์หนึ่งครับ เหมือนเดิม เอาตัวนี้ เอาตัวนี้มา แบ็กวิงกับตัวโดลีนนะครับ โอเค เอา skill แบ็กวิงครับ จั่วหนึ่งครับ ได้โดลีนเหมือนกัน อ่า นี้ตีไปครับ กดขึ้นห้า dam เลย คือเรายอมนะ เรายอมให้ฝั่งตรงข้ามเล่นอย่างนี้ก่อน เพราะว่า dam เรามีน้อยนะครับ เราเราโดน dam ไปนิดเดียวไง เอาเลยครับ เปิดมา คือถ้าฝั่งตรงข้ามได้คิวตอนเนี้ยใบหนึ่งอะ turn หน้าเราลงมายังไงอะเราก็จะยิง dam ใส่มันอยู่ดี ชัวร์ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เดี๋ยวเราดูก่อนว่ายังไงแต่ว่าเรายิง dam แน่นอนครับ ถ้าเขาได้ heal เรายิง dam แน่นอน โอ้โห ยิงตัวเสพครับ คือคิดกะจะถล่มให้เราตายใน turn เดียว ได้ได้ draw ครับ ฝั่งตรงข้ามเงียบไปเลย อีกฝั่งนึงเงียบไป เขา search บัตเตอร์เบดหนึ่งใบขึ้นมือครับ ไม่รู้ว่าเป็นความคิดที่ถูกหรือความคิดที่ผิดของเขานะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอ้อัด van เลย ฝั่งตรงข้ามไม่ได้ในส่วนของไอไม่ได้ในส่วนของไอ heal trigger นะครับ จริงๆตีหนึ่งสองเอางี้ เราเรียกตัวเพิ่มมาเล่นก่อนนะครับ เบรกทับเบรกไว้ก่อนครับ คือลงมาตอนนี้ก็ไม่ได้มีประโยชน์กับการเล่นมากมายขนาดนั้น dam เราคว่ำอยู่ dam หนึ่งเดี๋ยวเราลงมาครับหงายเฉยไม่ยิงโอเค ลงบัตเตอร์ดาร์กมานะครับ ใช้เทคโดลินตัวเดียวพอ เราไม่ยิงนะครับ ไม่ยิงครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งลงเป็นอ่ะมานาครับ มานาก็ปรับให้ไม่นี่ไป อันนี้เราต้องชิมลางกันก่อนนะครับ โอเค ตีครับ มี พี จี อ่ะ เขาเสีย พี จี ไปใบหนึ่งละ ลุ้นเอานะครับ ถ้าเขาลงบัตเตอร์เบดจริงๆเขามีบัตเตอร์เบดอยู่แล้วล่ะ ลงมาเขาคงความสองยิง คือตอนนี้ตัวเลือกเขามีแค่ความสองไอ้นี่กับ อ่ะ ตอนนี้อาจจะเป็นตู้เย็นนะครับ ลงมาใช้ตู้เย็นก่อนแล้วค่อยยิง ก็ต้องดูอีกว่ามีตัวให้เล่นกี่ตัว ความเป็นสาม แต่ถ้ามันความสองยิงตอนนี้คือไม่ได้ใช้แน่ๆ มันมีวิธีเล่นนะ แล้วลงมาปุ๊บหงายแล้วยังไม่ใช้ ใช้ skill ตู้เย็นกดกลับไปเรียกกลับมาใหม่หงายใหม่ แล้วก็ยิงได้ คือตู้เย็นมันกินกินสามป่ะ กินสามบาท เออ ก็ยิงไม่ได้อยู่ดี รอยอมเรียกพวกเว้ย แต่ไม่ยอมยิง จริงๆ น่าจะเอายิงน่าจะคุ้มกว่า แต่แวนมันได้สองทีไง เราต้องลุ้น เราก็ต้องวัดใจอยู่ดี เอาจริงๆ มันก็เป็นช็อตวัดใจอยู่ดี เราก็ต้องวัดใจว่า มันจะ มันจะไอ้นี่หรือเปล่า เพราะว่านี่มือไม่มี พี จี ด้วย อื้อหือ มือเน่าได้พอสมควรแล้วเนี่ย ดีก็ถือว่าดีก็ดีแหละ ลุ้นกันครับ ฮิวเราเหลือไหมเนี่ย เหลือใบหนึ่ง นี่มือติดว่ามือไม่มี พี จี ถ้ามือมี พี จี แล้วน่าจะนี่ ฮิวไหม ฮิวรอด ว่าไม่รอด โอเค ก็ครับผมนะ เกมมันพลิกผันกันได้ครับ เป็นเรื่องปกติของเกมการ์ดอยู่แล้วนะครับผมนะยังไงก็ไว้ติดตามคลิปต่างๆของเราต่อไปแล้วกันนะครับผมนะน่าจะได้เจอกันกับ Vanguard Zero อีกทีในช่วงอาทิตย์หน้าเลย วันนี้ไปแล้วนะครับ เจอกันใหม่อาทิตย์หน้า สวัสดีครับ